สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ว่าทำไมผู้ป่วยเบาหวานนะครับไม่ควรกินข้าว ขาวหรือว่าแป้งขัดสีนะครับ เขาบอกว่า ผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับควรหลีกเลี่ยงการกินข้าว และก็แป้งที่ขัดสีนะครับควรเลือกกินข้าวกล้องหรือว่าแป้งโฮลวีตนะครับแทนมากกว่านะครับเพราะจะช่วยลดความเสี่ยงสารพิษนะครับเขาเรียกว่าไกลโคท็อกซินนะครับหรือ AGEs นะครับป้องกันการ เขาเรียกว่าการเกิดโรคแทรกซ้อนนะครับที่อาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับเขาบอกว่าทำไมนะครับผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ควรกินข้าวขาวนะครับหรือว่าแป้งขัดสีนะครับ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนยิ่งเจริญชัยนะครับอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าข้าวแป้งและก็ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการขัดสีนะครับจะมีใยอาหารน้อยนะครับมีน้ำตาลสูงนะครับสามารถย่อยและทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเร็วนะครับเมื่อน้ำตาลในเลือดไม่ทำปฏิกิริยากับโปรตีนทำให้โปรตีนเกิดการผิดรูปนะฮะก่อให้เกิดสารที่ชื่อว่า AGEs นะครับภาษาอังกฤษ Advanced Glycation End Products นะครับซึ่งเป็นสารพิษที่ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกายนะครับส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะนั้นนะครับ เขาเรียกว่าส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะนั้นให้ทำงานน้อยลงนะครับจนเกิดโรคแทรกซ้อนในผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับเขาบอกว่าดังนั้นนะครับผู้ป่วยเบาหวานควรหลีกเลี่ยงนะครับการกินข้าวแป้งที่ผ่านกระบวนการขัดสีนะครับเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติแล้วก็ควรกินอาหารในปริมาณที่เหมาะสมนะครับโดยเลือกชนิดที่ไม่ขัดสีเช่นข้าวกล้องนะครับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ข้าวหอมนิลเป็นต้นนะครับเพราะนอกจากจะมีคาร์โบไฮเดรตแล้วยังมีใยอาหารสูงนะครับจัดเป็นข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลนะครับต่ำกว่าข้าวขาวนะครับช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำตาลในเลือดและก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยยับยั้งการเกิดนะครับ AGEs ได้นะครับภาษาอังกฤษ AGEs เขาเรียกว่าอ่านว่าอะไรนะเขาบอกว่าคำแนะนำในการรับประทานอาหารนะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับเขาบอกว่าผู้ป่วยเบาหวานนะครับสามารถกินอาหารได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับแต่ต้องระมัดระวังในการเลือกชนิดอาหารและควบคุมปริมาณให้เหมาะสมนะครับจะได้ไม่รับน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายมากเกินไปนะครับโดยมีหลักง่ายๆคือ1นะครับกินอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่นะครับวันละ3มื้อนะครับไม่งดมื้อใดมื้อหนึ่งในปริมาณที่ใกล้เคียงกับกันทุกมื้อทุกวันนะครับไม่กินจุบกินจิบระหว่างมื้อนะครับ อันที่2เขาบอกว่าควรกินผักทุกมื้อนะครับ ทั้งผักสดหรือก็ผักต้มนะครับ คุมปริมาณการบริโภคผักที่มีแป้งสูงนะครับ เช่นฟักทอง แครอท มันแก้วนะครับ เมล็ดถั่วลันเตาเป็นต้นนะครับ อันที่3นะครับบอกว่าหลีกเลี่ยงการบริโภคน้ำตาล น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ขนมหวานนะครับ ผลไม้เชื่อม หรือผลไม้แช่อิ่มนะครับ ผลไม้ที่มีรสหวาน เช่นทุเรียนนะครับ มะขามหวานนะครับ ลำไยนะ อันนี้สำคัญเลยลำไย ลิ้นจี่ องุ่น ละมุดนะครับ น้อยหน่า แตงโม ขนุน เป็นต้นนะครับ อันที่4นะครับเขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงนะครับ เช่นไขมันสัตว์นะครับ เนย มันหมูนะครับ เนื้อติดมันนะครับ เครื่องในสัตว์นะครับ หอยนางรม ไข่แดง ครีมกะทินะครับ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการปรุงอาหารจากทอดเป็น ตุนต้มนึ่งแทนนะครับ ตุนต้มนึ่งนะครับ อันที่5นะครับ ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ อันที่6นะครับ ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มี ส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือว่าจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เขาบอกว่าแอลกอฮอล์อาจมีผลต่อยาที่ใช้ควบคุมเบาหวานแล้วก็โรคต่างๆนะครับ เวลาเรากินเหล้าหรือว่าแอลกอฮอล์ลงไปมันจะไปส่งผลต่อยาที่เราไปกินนะครับ ยาที่เรากินเข้าไปนะครับ อันที่7นะครับบอกว่าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ เช่นเดินเร็วนะครับ ปั่นจักรยานนะครับ เขาบอกว่าให้ทำสัปดาห์อย่างน้อยก็ 3-5 ครั้ง ครั้งละ 30 นาทีนะครับ 8นะครับงดสูบบุหรี่นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็ โรคหลอดเลือดนะครับ อันที่ 9 พบแพทย์ตามนัดเสมอนะครับ เพื่อตรวจติดตามน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็ใช้ยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะครับ ไม่ปรับหรือลดขนาดยาตามความรู้สึกนะครับ ห้ามซื้อยาชุดมากินเองนะครับสำหรับการใช้สมุนไพรนะครับ ควรพิจารณาร่วมกับ แพทย์ผู้รักษานะครับ ก็ไปบอกหมอก่อนนะครับ ว่าจะกินยาสมุนไพรอะไรนะครับ นี่เป็นความรู้นะครับสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่ากินข้าวขัดขาวนะครับ หรือว่าแป้งขัดสี นะครับ ลองดูนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ